ก่อนทำก็หนังตาตกมองตาไม่สว่างพอทำแล้วก็ตาสว่างขึ้นเพื่อนๆชมว่าสวย ชื่อติ๊กค่ะทำตาสองชั้นค่ะสองเดือนแล้วค่ะก่อนทำก็หนังตาตกมองตาไม่สว่างพอทำแล้วก็ตาสว่างขึ้นเพื่อนๆชมว่าสวยเพื่อนๆก็ชอบใจชมว่าสวยมากถูกใจมากไม่ค่อยได้ถ่ายรูปหรอกไม่กล้าถ่ายรูปตาไม่สวยตอนนี้ก็ดีแล้วมั่นใจขึ้นไปไหนก็มีแต่คนทักว่าดูดีขึ้นพอมาคุยกับคุณหมอคุณหมอก็แนะนำให้อย่างดีก็เลยตัดสินใจทำเลยไม่ลังเลอะไรเลยทำยกคิ้วเสร็จก็เลยทำจมูกต่อทำจมูกเสร็จก็เลยกรีดตาและนี่ก็นัดหมอเรียบร้อยแล้วจะมาทำตัดถุงใต้ตาอีกอย่างหนึ่งค่ะถ้าเกิดใครสนใจก็แนะนำไม่ต้องกลัวทำแล้วไม่เจ็บหรอกตอนทำก็ไม่เจ็บแล้วก็หายไวด้วยมันไม่เหมือนเดิมมันดีขึ้นกว่าเดิมสวยขึ้น <laughs> Energy Plastic Surgery Clinic